ปัจจุบันนี้เนี่ยโมไซค์เนี่ย มีเริ่มมีขายประเภทสามบวกน่าจะทำ สวัสดีครับท่านสมาชิกครับผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัดนะครับข้อดีของการทำประกันโมไซค์โมไซค์เนี่ยนะเป็นรถที่อ่อนไหว โอกาสล้มเองก็ได้โอกาสถูกคนชนก็ได้ความเสียหายมากมายเลย บริษัทประกันภัยส่วนมากไม่ก็อยากรับ เพราะเบี้ยประกันภัยนิดเดียว ยกเว้นพรบพรบเนี่ยเบี้ยสามร้อยกว่าบาทสูงสุดโมไซค์เบี้ยไม่น่าเกินหกร้อยกว่าบาท เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสามร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทเนี่ย ถ้าเกิดมดโมไซค์ล้ม นะมีผู้โดยสารเสียชีวิตสักหนึ่งหนึ่งคนเนี่ยต้องจ่ายถึงสามแสนละบริษัทประกันภัยถึงยังไม่อยากรับเพราะฉะนั้นเฉพาะพรบโมไซค์เนี่ยบริษัทประกันภัยผลักดันให้บริษัทกลางเป็นผู้รับปัจจุบันนี้เนี่ยโมไซค์เนี่ย มีเริ่มมีขายประเภทสามบวกน่าจะทำ เพราะเกิดรถโมไซค์นะเกิดไปถูกเขาชนมีคู่กรณี รถซ่อมมาอยู่ที่หมื่นหรือสองหมื่นอะไรแต่ถ้าเกิดชนคนอื่น เขาก็รับผิดชอบบุคคลภายนอกด้วยปัจจุบันนี้หาที่รับประเภทหนึ่งน้อยมากเลยมีสามบวกกับสองบวกเพราะฉะนั้นในเมื่อถ้ามีช่องทางนี้ ท่านต้องหาทางซื้อถ้ายังซื้อที่ไหนไม่ได้ติดต่อศรีกรุงโบรกเกอร์ประเภทสามบวกพันหกพันเจ็ดแต่เวลาเกิดเหตุชนคนล่ะ คุ้มครองสามแสนต่อหนึ่งคนสิบล้านต่อหนึ่งครั้ง กับเบี้ยพันกว่าบาทท่านอย่าเอาตัวคุณไปเสี่ยงเลยโดยเฉพาะบิ๊กไบค์ในตลาดเดี๋ยวนี้มากมายเลยในอดีตต่างๆบิ๊กไบค์เนี่ยนะบริษัทอยากให้รับแต่เดี๋ยวนี้ก็รับน้อยลงแล้วรับแล้วต้องมีเงื่อนไขมี accept หรือ deduct ด้วย เบี้ยประกันไปสามหมื่น deduct สองหมื่นโอกาสที่ รถจะล้มเองเบี้ยสามสี่หมื่นนะเบี้ยแพงนะแต่เนื่องจากว่า รถพวกนี้เวลาเกิดเสียหายรถลื่นถลายไปเสียหายซ่อมเป็นแสนเพราะฉะนั้นการที่คุณมีมอเตอร์ไซค์ นะบริษัทประกันภัยไม่ค่อยอยากจะรับเพราะอัตราเสี่ยงสูงแต่ท่านต้องหาที่ทำไม่ได้โดยเฉพาะพรบถ้าเกิดท่านไม่ทำพรบ ท่านมีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทท่านั้นในเบี้ยมอเตอร์ไซค์พรบมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยแค่สามร้อยกว่าบาทเพราะฉะนั้นรถทุกคัน ประกันภัยมีบทบาทกับท่านเลยนะ จ่ายเบี้ยเพียงนิด เวลาเกิดเคลมท่านจะได้เดือดร้อนน้อยลงไปไม่ต้องเดือดร้อนมากขึ้นนะครับโอเคครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ